สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่การสตาร์ทรถไปจนถึงการขับขี่ค่ะ เริ่มจากการสตาร์ทรถนะคะ เราจะใช้ตัวรีโมทเป็นหลัก ซึ่งเราก็จะสตาร์ทรถด้วยวิธีการกดปุ่มสายฟ้าค่ะ จากนั้นนะคะให้นำขาตั้งขึ้น และสังเกตตัวหน้าจอแสดงผลจะต้องไม่มีปุ่ม P กับปุ่ม R แสดงอยู่ตรงหน้าจอนะคะ และจะสามารถใช้งานได้เหมือนรถมอเตอร์ไซค์ปกติค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปสำหรับการเปิดเบาะนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด สาม วิธีด้วยกันค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะ จะเป็นวิธีการเปิดเบาะโดยวิธีการสแกนนิ้วปุ่มตรงกลางให้มีสัญญาณดังขึ้นค่ะ วิธีที่สองนะคะ จะเป็นวิธีการเปิดเบาะด้วยรีโมท โดยการกดปุ่มปลดล็อกค้างไว้และรอสัญญาณดังขึ้นค่ะ วิธีสุดท้ายนะคะ เป็นวิธีการเปิดเบาะด้วยวิธีการหมุนกุญแจให้มีเสียงดังขึ้นเหมือนการเปิดรถมอเตอร์ไซค์ปกติค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาดูข้อควรระวังและข้อสงสัยที่พบกันบ่อยในผู้ใช้งานนะคะ อันดับแรกเลย หากหน้าจอแสดงผลตัว R จะทำให้รถถอยหลังให้ระวังการเกิดอุบัติเหตุนะคะ หากไม่ได้นำขาตั้งขึ้น รถจะไม่สามารถออกตัวได้ค่ะ หลีกเลี่ยงการขับขี่ลุยบนถนนที่มีน้ำท่วมขังนะคะ เพราะว่าจะทำให้น้ำนะคะเข้าตัวแบตเตอรี่ได้ค่ะ อย่าใช้งานจนแบตเตอรี่เหลือต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าแบตหมด เพราะว่าจะทำให้แบตเตอรี่เสื่อมสภาพเร็วค่ะ การชาร์จไฟรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะ ควรชาร์จทิ้งไว้ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ แล้วถอดสายออก อย่าปล่อยคาไว้แบบนั้นนะคะ เพราะว่าจะทำให้แบตเตอรี่เสื่อมและอายุการใช้งานสั้นลงค่ะ ควรจอดรถในที่ที่กำบังจากแดดนะคะ และหลีกเลี่ยงการจอดตากฝนค่ะ ใช้ที่ชาร์จแบตเตอรี่เฉพาะรุ่นที่มาพร้อมกับตัวรถเท่านั้น ควรตรวจเช็คสภาพลมยางทั้งหน้าและหลังอย่างสม่ำเสมอ หมั่นตรวจเช็คสภาพเบรกให้อยู่ตำแหน่งที่เหมาะสมตลอดเวลา หากคุณพบว่าเบรกค้างหรือผ้าเบรกอยู่ติดชิดกับล้อเกินไป จะเกิดการเสียดสีอยู่ตลอดเวลา จะส่งผลให้มอเตอร์ทำงานหนักค่ะ